พวกเรายามเย็นยามว่างครับพูดดังไม่ได้เพราะว่า แอบมาทำคลิปแอบดูดิด้วย วันอาทิตย์เสือกทำคลิปไอ้สัส โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันโอ้
สไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์
งงดิสตัน เราพูดไม่ฟังอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นงี้แหละไอเนี่ยสล็อตตัวพ่อสไลเดอร์ครับใคร วิ่ง วิ่งแล้วก็สไลด์เนี่ยให้ไกลที่สุดนะครับ คือผู้ชนะให้โอกาส2รอบ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่าเพราะว่าต้องรีบเก็บเดี๋ยวโครงการด่าไป5 4 3 2 1ไป อ่อนจัด
แอปเดียว
เอาลุกแค่ตรงนี้แค่ตรงนี้โอเค
ยืนไว้ยืนไว้รอบแรก
นี่ยืนนี่ ยืน ไอ้แมน
ไอโอ้ไป
แม่ไปก่อนเลย
มึงไปก่อนเลย
ตั้มไปการยาว
ไอ้เว้ยก็ได้
ปวดขาจัดเลย
อันเดอร์เทเกอร์
ไก่ยังไงที่มีไก่
เอางี้
5 4 3 2 1
โอเค
นะ ไปลูก
โอ้โห มึงขี้โกงโกงห้ามวิ่งข้างใน
มึง
โอเคมึงยืนนี่
ไอ้ตังก่อนตัดตังก่อน
ไอ้แมนอย่าวิ่งข้างในนะ
ฮะโอ้โหผมไฮไลท์อยู่แล้ว
มึงอย่าวิ่งข้างในนะ เอ้ยมึงกันไปไหน
อะไรอยู่นี่
ตะเมฆครับ รอบแรกครับผม เราคือผู้ชนะ ไปเริ่มใหม่
รอบแรกรอบ
เดี๋ยวนี้มึงไปยืนก่อนดิ
ทันน่ะ
ยังไม่พ้นเลย
ต่อไปใครวะ
เฮ้ย
ไอ้ตั้มไป
ไปเมฆมายืนนี่นี่ตรงนี้เราจะได้รู้ว่าใครโอ้โหเหี้ยทำไมปะเนี่ย
พี่ไง
Run.
เตะลงกอง ยัง
โกงอ่ะ ไอโอ้ไง เฮ้ยกูเห็นคนแพ้แล้วว่ะ
ไปเราไปเราไป เอานะ1 2 แป๊บนึงปวดขาปวดขาเฮ้ยปวดขาโอ้ยปวดจริงปวดจัง
ไอ้หลบไอ้หลบนี่คือเกียร์หักเกียร์หัก
สะดุดต้นสะดุดตอไม้ตรงนั้นแน่เลยเมื่อกี้
เอาไปเลย
ทำไมกูอยากรู้ว่ามึงจะไกลแค่ไหนวะ
นี่ผมนี่โถจุดไฮไลท์เลยเล่นอยู่คนเดียวโอ้ตีหลบดิ เฮ้ยโอ้ยสัตว์ เอ้ยไม่
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่เมฆ
ไปนะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไปคู่ไง หนึ่งสองสาม เอาพี่ไปอ่ะ หลังกู หลบดิ
เลิฟบอกดิ เลิฟบอกดิลุงแมนไปเลย
โอ้ยใหญ่
ไอ้แมนไปเที่ยวอ่ะ
ยังโอเค
เอานี่ นี่เดี๋ยวเอาน้ำมันชุ่มๆเลยมันถึงจะ
ใช่มันต้องชุ่ม
พี่รถเลย รถเลยพี่รถเลย
พี่รถคู่เลย
ไอโอ้นี่
อุ้ย
ไอ้นี่ อัพโหลดอัพโหลด ไอโอเร็วโอเร็ว
ยังไม่หายเลย
ขึ้น ไปจบคลิป
เอาปิดคลิปก่อนไอ้แม่ปิดคลิปดิ
ฮะ
ปิดคลิปดิ
โอเคครับ
นี่กล้องนี้
โอเคครับเราก็สนุกกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวโดนใบแดง
คลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
เรา เดี๋ยวเพิ่งไปเลยเราทำ
อย่าพึ่งอีกแล้ว
เต็มที่ไม่ได้ครับเพราะว่า
วันนี้เป็นวันอาทิตย์
วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราอยู่ในหมู่บ้านนะครับใช่
วันหยุด เราทำคลิปในหมู่บ้าน
ใครอยากให้ พวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาครับรออยู่อยากทำเหมือนกันคิดไม่ออกเลยนะช่วยคิดหน่อยดิโอเคตามนั้น
โอเค